ดังนั้นข้อ สอง นี้น่าจะพูดว่าจ่ายเงินเพิ่ม จริงไหมคะเพราะฉะนั้นน้ำหนักเกินนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อจ่ายเงินเพิ่มน้ำหนักเกินครูจึงดู choice D dog choice D dog คำว่า televised คือถ่ายทอดทางโทรทัศน์เพราะฉะนั้นคุณกำลังถูกถ่ายทอดทางโทรทัศน์อยู่เกี่ยวไหมคะ ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นที่จ่ายเพิ่มให้เพิ่มก็คือน้ำหนักเกินจริงไหมคะ น้ำหนักเกินใช้คำว่าอะไรนั่นเองคะ overweight เพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบจึงเป็น you are going to be overweight I'm afraid ผมกลัวว่าคุณจะน้ำหนักเกินนะเนี่ยที่คุณเอา suitcase กี่ใบคะห้าใบเพราะฉะนั้นตกลงเกินไหมคะ เกินต้องเสียเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่คะสามสิบหกเหรียญ เพราะฉะนั้นโจก็บอกว่าผมบอกคุณว่าเรามีของมากเกินไปแมรี่เลยยั่วมั้งคะ คงยั่วพูดว่า ต้องพูดว่า คุณต้องพูดว่า ผมบอกคุณแล้ว คุณต้องพูดว่า ผมบอกคุณแล้ว เพราะฉะนั้น I told you so so ตัวนี้ก็คือน้ำหนักเกินนั่นเอง เพราะฉะนั้น I told you so น่าจะพูดว่าต้องพูดว่า I told you so แล้วก็บอกว่าจ่ายไปเถอะนะไอ้เจ้าสามีก็เลยจ่ายจริงไหมคะ แต่ขณะที่จ่ายต้องบ่นแน่นอนเลย นักศึกษาว่าตรงไหนที่น่าจะเป็นการบ่นของสามีดีคะ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะพูดว่า หวังหวังว่ามันคงคุ้มค่านะ This is worth it worth แปลว่ามีค่า เพราะฉะนั้นหวังว่ามันคงคุ้มค่านะ คุ้มค่าที่ทำไมคะ ที่จ่ายเงินเพิ่มให้ แล้วของที่เอาไปมันคงมีประโยชน์นะนั่นเองจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ สี่ ข้อในสถานการณ์นี้ดูสิคะว่านักศึกษาถูกกี่ข้อ สถานการณ์ต่อไปเลยค่ะ เรามีให้นักศึกษาได้ฝึกอีกหลายสถานการณ์เลยค่ะ ลองดูซิว่าสถานการณ์นี้ at the tea party เพราะฉะนั้นตรงนี้คืองานเลี้ยงน้ำชานั่นเอง งานเลี้ยงน้ำชาสถานการณ์ตรงนี้นะคะ ดิกบอก tea is served come let's sit down แล้วบอกว่า do you take sugar and milk เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะพูดว่าอะไรคะ Where to sir Make yourself at home and I would like you to drink It's good of you to come งั้นนักศึกษาลองดูสิคะว่าน่าจะเป็นคำพูดว่าอะไรเติมลงไปในช่องว่างข้อหนึ่งดีคะครูเขียนชัดๆข้อหนึ่งต่อแล้วนะคะ ต่อแล้วนะคะ เราดูต่อเลยค่ะ Here บอก just sugar please ฉะนั้นสังเกตนะคะเขาบอกว่า do you take sugar and milk ฉะนั้นคนนี้ก็เลยบอกว่าอะไรคะ เอาน้ำตาลอย่างเดียวนะ ขอบคุณ แล้วดิกก็เลยหันไปพูดกับทอมบอกว่า Tom which do you prefer coffee or tea ทอมบอกว่า give me tea with lemon please แสดงว่าน่าจะดิกเป็นเจ้าภาพจริงไหมคะ แล้วพูดกับคนนู้นทีคนนี้ทีอย่างนี้คะ ต่อมาดิกหันไปพูดกับพีเตอร์ we have some ice cream or orange juice งั้นพีเตอร์น่าจะพูดว่าเอาไอศครีมหรือ orange juice จริงไหมคะนักศึกษาว่าตรงนี้น่าจะพูดว่าอะไร Choice A B C หรือ D dog ดีคะ ต่อนะ ต่อนะคะ พอปีเตอร์พูดอย่างนี้ปั๊บ ดิกก็เลยพูดบอกว่าหันไปพูดกับทอมอีกแล้วค่ะ Help yourself to the cakes Tom จำนะคะคำว่า help yourself คือช่วยช่วยช่วยเหลือเอง ช่วยเหลือตัวเองนะ คือหมายถึงว่าหยิบกินได้ตามสบายเลย หยิบทานได้ตามสบายเลยขนมเค้กเนี่ยทอมเห็นนะคะเพราะฉะนั้น help yourself to the cakes please หยิบตามสบายเลย เพราะฉะนั้นทอมน่าจะตอบว่าอะไรคะงั้นเมื่อดิกบอกว่าหยิบทานได้เลย ขนมเค้กนั้นหยิบทานได้เลย เป็นเราเราน่าจะขอบคุณจริงไหมคะ ขอบคุณมี it's very kind of you ก็ขอบคุณ thank you ก็ขอบคุณ thank you ก็ขอบคุณ ครูตัด choice A ทิ้งก่อนเพื่อนเลยเห็นนะคะเหลือ choice B C และ D นักศึกษาว่าตรงนี้น่าจะตอบ choice ไหนดีที่สุดคะ ดูความหมายให้ดีนะคะ It's very kind of you but that's not the sort of thing I like. Thank you I'm not interested in them หรือ Thank you I've had quite enough. ได้ยังคะอะลองดูซิข้อ สอง และข้อ สาม นักศึกษาตอบได้หรือยัง มาดูข้อ หนึ่ง ค่ะ ข้อ หนึ่ง เราอ่านจากเรื่องเราจับได้แล้วว่าดิกเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของงาน เมื่อดิกเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของงาน ดิกน่าจะพูดว่า Make yourself at home เห็นไหมคะสำนวนตรงนี้เราเป็นเจ้าภาพงาน เราเป็นเจ้าของงานเราน่าจะพูดด้วยคำสุภาพว่า make yourself at home ทำตัวตามสบายนะทำตัวเหมือนบ้านคุณเองนะเห็นนะคะนี่คือสำนวนที่เขาใช้กัน make yourself at home งั้นเวลามีเพื่อนชาวต่างประเทศมาบ้านเรา เราเป็นเจ้าของบ้าน เราควรจะพูดกับเพื่อนชาวต่างประเทศนั้นว่า make yourself at home นะคะวันนี้เราได้เยอะแล้วนะคะ make yourself at home เมื่อกี้อะไรคะ help yourself นึกออกไหมคะ นี่ไงคะ help yourself to the cakes เชิญเลยนะ เชิญเลยหยิบเค้กกินได้ตามสบาย help yourself to the coffee help yourself to the dessert นะคะผ่านแล้วนะ นี่คือสำนวน ลองดูสิคะ แล้วข้อสองข้อสองเจ้าของงานเจ้าภาพถามว่าเอาไอศครีมหรือ orange juice ดี เพราะฉะนั้นต้องตอบเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะตอบว่า orange juice please งั้นอย่าลืมนะคะ เราควรจะมีคำว่า please เป็นความสุภาพที่เราตอบ orange juice please ice cream please เห็นไหมคะ แล้วเมื่อดิกพูดว่าเชิญเลยนะ เชิญหยิบเค้กกินตามสบายเลยนะ เราน่าจะตอบว่าลองดู choice A นะ choice B นะคะ บอกว่าขอบคุณนะ แต่มันไม่ใช่ชนิดที่ฉันชอบนักศึกษาจะตอบไหมคะ ไม่สุภาพ เราน่าจะบอกว่าฉันไม่ชอบอะไรไปสักอย่างหนึ่งขอบคุณนะ ฉันอิ่มแล้วขอบคุณนะอะไรเงี้ย แต่เราไม่น่าจะบอกว่ามันไม่ใช่ชนิดที่ฉันชอบ กับข้อ C บอกว่าฉันไม่สนใจมัน กับข้อ D บอกขอบคุณนะ ฉันอิ่มแล้ว ฉันทานพอแล้ว เพราะฉะนั้นสำนวนภาษาที่ดีที่สุดตรงนี้ในสถานการณ์นี้ ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรคะ Thank you, I've had quite enough เห็นยังมาแล้วสามข้อนี้นักศึกษาทำถูกกี่ข้อคะ อย่าลืมนะคะ Make yourself at home, help yourself to something สำนวนเหล่านี้ต้องจำเผื่อเราไปเจอชาวต่างชาติ แล้วเขามาเยี่ยมบ้านเราหรือมาเยี่ยมหอพักเราเวลาเราไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือไปดูงานเราจะได้พูดกับเขาเป็นโอเคนะคะ มาดูสถานการณ์ตรงนี้ situation บอกว่า meeting an old friend พบเพื่อนเก่า เมื่อพบเพื่อนเก่า Paul พูดว่า Hello Susan, I haven't seen you for ages คำว่า for ages ตรงนี้ก็คือไม่ได้เจอกันมานานแล้ว แล้วน่าจะพูดว่าอะไร ข้อหนึ่ง น่าจะพูดว่าอะไรคะโอเคยัง ได้นะคะอ่ะลองดูต่อซิแล้วซูซานพูดว่าซูซานพูดว่า I've just got back from my summer vacation. I've just got back from my summer vacation. ได้นะคะ พอบอกว่า Really? You look great. Where did you go? ซูซานบอก I went to Phuket. แล้วพอลพูดว่าอะไรคะ